ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับตัวนี้กำลังฮิตเลยนะครับผมมันคือ มิกไร้สายนะครับผมมิกไร้สายตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะนี่มิกไร้สายมิกไร้สายนะครับเต็มเลยก็คือออเดอร์ก็ตัวนี้คือน่าจะมาแรงนะเพราะว่า ตัวนี้มันปรับได้ เจ็ดเสียงเหมือนปีเลยนะครับปกติอ่ะชุดแรก ชุดเมื่อก่อนเนี่ยมิกเซอร์เนี่ยมันก็จะปรับได้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยคือมิกเซอร์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมเวลาเปิดเพลงปุ๊บก็จะขึ้นแค่นี้นะครับขึ้นเสียงแล้วก็จะปรับได้นี่คือเสียงแหลม นะครับนี่คือเสียงกลางอันนี้คือเสียงเบส low เนี่ยก็อยู่แค่นี้ นะครับอันนี้คือ mix ยุคเก่านะครับที่มันปรับกันงี้ทีนี้ mix ตัวใหม่มันมาสิ คนก็เลยแบบเอ้ยให้ความสนใจว่า เออถ้ามันปรับได้เจ็ดเสียงเงี้ยเหมือนปีเนี้ยและรูปทรงมันเก๋ด้วยมันก็น่าเล่นใช่ไหมก็คือมันเพิ่มฝั่งนี้มาอีกชุดหนึ่ง ทีเนี้ยฝั่งเนี้ยมาอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันแถมยังมีซ้ายฝาอีกเพราะสมัยก่อนมีแค่ขึ้นอย่างนี้มันก็ออกซ้ายฝาเลยใช่ไหม ทีนี้ตัวนี้ยังแยกอีกซ้าย ขวาอย่างเงี้ยก็คือยังทำให้เสียง balance กันโอเคเลยทีเนี้ยมัน มันจะให้ เสียงเนี่ยมาอีกเจ็ดเสียงนะครับคือ ไม่ต้องไปปรับตรงนี้แล้วนะตรงนี้ไว้ใส่ไมค์นะครับแต่ไว้ปรับตรงนี้แทนมันจะขึ้นเบสเบสกลาง อ่ากลางกลางแหลมแหลมเนี้ยชัดเจนเลยคนก็นิยมนะครับอ่าทีนี้ เราก็มาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับทีนี้ วิธีการใช้ก็มาเดี๋ยวผมก็จะเริ่ม ทำการเสียบปลั๊กด้านหลังกันนะครับนี่ นี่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 ผมจะมีแบตเตอรี่ไปให้นะ นี่กล่องแบตเตอรี่อยู่นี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 ่โอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยกันนะครับ อ่ะทีนี้ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นฐานวางของมิกเลยพอดีเป๊ะเลยนะครับผมซึ่งไม่ต้องกลัวโดนน้ำนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราจะมาจับ ไอ้เจ้าตัวบลูทูธตัวนี้นะครับเป็นปิ้นเปลือยตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว อ่า ดี เก้าร้อย นะครับตัวนี้เดี๋ยวจับง่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันครับผมโทรศัพท์เราตั้งไว้นี่เลย ขั้นตอนแรกเลยจะมีสวิตช์นะครับตรงนี้เลย นี่ครับผมไอ้นี่รูชาร์จนะครับไอ้นี่สวิตช์เปิด พอเรากดเปิดปุ๊บ ปึ้งตรงนี้จะติดทำงานตรงนี้ทำงาน นะครับระบบไฟทุกอย่างทำงานหมด นะครับแล้วกดตัวนี้เพราะมันจะเป็นว่างเปล่านะครับกดตัวสุดท้ายเนี่ย ไอตัวเนี่ย อาร์ อี ซี เนี่ยกดทีหนึ่งปึ้งมันจะขับโหมดบลูทูธ โทรศัพท์ผมได้จับโหมดบลูทูธชื่อ อ่าตัวนี้ นี่ชื่อตัวนี้ อาร์ จี แอล ศูนย์สี่ นะครับ เสร็จปุ๊บ มันจับให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่า แล้วก็เปิดเพลงรอ เดี๋ยวมันจะเข้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดเพลงรอเนี่ยปุ๊บ ตรงนี้มันเข้ากันแล้ว โทรศัพท์มันเข้าที่มิกแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดตัวนี้ อ่า บลูทูธ ต่อไปก็คือขั้นตอนต่อไปคือบลูทูธตัวนี้นะ
The Bluetooth device is ready to pair.
เนี่ย มันดัง แล้ว อ่า โอเค พอเปิดบลูทูธตัวนู้นว่างเปล่าเสร็จใช่ไหม ง่ายๆเลยครับ เห็นสวิตช์ตัวนี้ไหมครับ ที่เราจะต้องไปจับตัวนู้นนะครับผม ง่ายๆเลย สับลงทีนึง ปึก แล้วก็สับขึ้นเหมือนเดิม แค่นั้น เดี๋ยวมันจะวิ่งไปนู่นเลย ตะดึงเลย
The Bluetooth device is connected successfully.
เข้าแล้ว ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว ทีนี้เนี่ยลุยเลยครับผม นี่ครับ ปรับได้ตามเสียงเพลงตามใจชอบเลยเลยครับ ขึ้นซ้าย ขึ้นขวา
A reflection
จัดไป
of eternity.
เสียงแหลมมา
因总好像丢得很慢。
อ่ะ นี่นะครับ เราขึ้น เนี่ย ลดได้เลย แล้วพอเราขึ้นปุ๊บ ขึ้นมา เสียงกลางขึ้นมา เห็นไหมครับผม เสียงกลาง อ่า แหลม แหลม มิดเบส อ่า โอเค แล้วตัวสองตัวนี้จะเป็นเบส เบสนะครับ อ่า ผมว่ามันเล่นง่ายนะครับ เล่นไม่ยากเลย ก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มิกไร้สายทัชสิบสองโวลต์นะครับผม แอนปีไร้สายนะครับ สวัสดีครับ